ปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมกับชาวเพชรบุรี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปลูกต้นไม้ประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ประธานฝ่ายฆราวาส สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมโครงการปลูกต้นไม้ประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธมรังสี ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สำหรับโครงการปลูกต้นไม้ประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะสงฆ์ร่วมกับมูลนิธิทุนพระพุทธยอดฟ้าในพระบรมราชูปถัมภ์ กระทรวงมหาดไทย กรมป่าไม้ กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบุรี มูลนิธิสิริวัฒนภักดี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และชุมชนในพื้นที่ ดำเนินการปลูกต้นไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดต่างๆ เพื่อให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ต้นไม้ประจำท้องถิ่นจากทั่วประเทศ และเพื่อจัดทำข้อมูลต้นไม้เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช สนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนสยาม บรมราชกุมารี โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้สัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัด เช่น เพชรบุรีต้นหว้า ยะลาต้นโศกเหลืองหรือสียะลาค่ะ